สวยเมืองรัตนบุรีต้นเนี่ย
เจ้าเฮ็ดได้หยัง
อันนี้แหละค่ะความสวยค่อนอยู่ตรงนี้คนเดียวค่ะ
อีหลาไม่หยังก็ละ
มาสมัครเป็นนางเอกมิวสิกค่ะ
เอา
นะ
ใกล้ๆใกล้ๆ
มาสมัครเป็นนางเอกมิวสิก
จ้า
เอา คือว่าใส่เอาละลาเกลือพะน่ะ
โอ้ยมันเก่าเนาะ
โอ้ย ใส่เอาใส่เอาอย่าถือ
อย่าดูถูกไม่เกิดไม่ยิ่งนี่นี่
เกือบแค่นั้นเกือบไปยิ่ง
เกิดอีแต่
เออแม่นเขาอยู่
เออ
เออ
เออแม่นตัวละเนาะ
จับมือโอ้กูซักคนจับมือดูสิเนี่ย พอมีเงินบ่แม่ จ้าโอเค
นี่เงินบ่ ครับ ขอบคุณครับคุณแม่
อันศิลาบอกกว่า
จ้าแค่จ้องลูกไปได้ลูกเจ็บแอวขึ้นมา
ศิลาบอกกว่าว่า
เดี๋ยวจะคุยกันเดี๋ยวจะคุยกัน
ดู
จะไปหาเก๋าตัวอยู่
ไว้
นี่หล่ะไม่ยังเกาะ
มาสมัครเป็นนางเอกมิวสิกค่ะ
นางเอกมิวสิกวิดีโอ
จ้า
งามงามนี่หล่ะงามอยู่
สวยบ่ค่ะ
สวยเป็นตาตายขึ้นยังไงวะ
มันสิสวยเป็นตาตายแต่สวยความงาม
แต่เดี๋ยว
สวยเยอะล่ะสวยสำคัญอยู่
ไม่ยังสวยสำคัญ
สันสำคุ้ย
ว้า ตีนั่นตีนี่เนี่ยดีสนองค่ะ
เอากะเรียกนางเอกก็ต้องตีตัวเนาะ
อันแขกนี่พี่บอกคือจับมือดูแต่
เอา
แม่นละแม่น
เดี๋ยวนี้ ค่ะอันนี้
นี่ละแม่นางเอกมิวสิก
แม่เจ้าภาพบอกค่ะ
จ้ะ
อันคือว่ามองหน้าหนูค่ะคุณแม่
บอกกล้าสบตา
จ้า
ที่มาเป็นนางเอกมิวสิกพี่ไพ่ใดต้องมีความสามารถหลากหลาย
แม่น
ความสามารถหลากหลายล้นเหลือเต้นได้ค่ะนี่เต้นได้สี่ก็ได้
เต้นได้บ่ ร้องได้บ่
ได้ค่ะ
เอาจังสี่เอาสองอย่างนี่มาร่วมกันเทสผ่านได้ไอ้รับเลย
อีหลีบอก
มือไอ้ที่พาไปเซ็นสัญญาเลย เล่นคู่กัน
ดีใจ
อาจารย์
คู่กัน
มิวสิกทดสอบนางเอกสาว
แมน ฝากเต้นะ
อ่ะโอเค ลมพัดตึงกำพูกระถึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไพ่เอ่ยว่าบ่เคย
Stop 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 เจ้าเนี่ย
จะคิดลืมแต่ ยกมือ เอา
ร้องให้เต้นน้ำ
มันเป็นบ่ได้มันต้องมีผู้หนึ่งร้องอันเต้นผู้หนึ่งตัวค่ะ
เห็นพร้อมกันว่าได้บอก
เฮ็ดพร้อมกันบ่ได้ค่ะ
โอ้จะแม่นยากก็สิเป็น
ขันเจ้าร้องน้องเต้นได้บ่
เอาท่านบอกเอาอาจารย์
ค่ะ
music slow หน่อย
โอเค
เอาโชว์ลีลาเต็มที่ถ้าอยากเป็นนางเอกให้พี่ไผ่ เศร้าเต้นละละ
โอ้ยมันตึงหลายพวกค่ะน้องลม
เดี๋ยว
อีแม่ซอยน้องแน่ค่ะ
เป็นนี่ยังเจ้าเฮียออกเครื่องในยังเนี่ย
เอาคนเสียไปใส่เบิด
ทางเพีย
โอ้ย
เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กันละมันยังเนี่ย
นมค่ะนม
ฮะ
นมหนู
นมยังที่เป็นสิ
นมแบบพกพาค่ะ
เดี๋ยวนมจะได้มาเกาครับแท้
บ่ได้ซักค่ะ
โอ้
หมอถามซัก
เป็นซักก็ได้บ่
ซักบ่ได้ค่ะ
มันสีหดดิ
มันสีหดหน่อยก็เกา อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยผู้หญิงไทยต้องหัวนมดำค่ะ
เฮ้ยสิว่านมเกากับว่ารถเปียง นี่ละการเต้นผ่าน
ค่ะ
ยังกระล่ำมาเนี่ย
ล่ำ
เพราะว่าอัลบั้มชุดไม่พี่ไพ่เนี่ยมันเน้นหนักมาทางภาคอีสาน
ค่ะ
ต้อง อยู่ซื่อๆยังบุคลิกต้องงาม
บุคลิกของเรา
ต้องล่ำให้ได้
ล่ำบอกค่ะได้ค่ะ
ขอนแก่น
โอ้ยได้ค่ะ
อาจารย์ล่มศูนย์จะลอยคุณลอยนะ
เสียงบมือเลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะที่กำลังใจตลอดเลยค่ะ สวัสดีแฟนคลับด้วยนะจ๊ะ หากอายละไป หวังที่มา ตาย อยากอาย เขินจะบอก
โอ๊ยเขินเอาเสียงเจ้าของ
ใจพอแม่ แม่
ไม่ยัง
หากเอาพา มานำพี่
อันนี้เด็กน้อยเด้อเด็กน้อยเด้อเว้นเด้อ
ได้กันมาพอน้องสีบอที พี่สิตีและขา อายน้องบ่ว่ายัง สั่งบ่คิดเหมือนกัน เขาหักพอถนอมกัน
โอ้สั่งก็หลง
เด่นโน พี่ขันอาสา ว่าสิตายจากใจ
เรียนปาก
ใจตัดใจมานำอาย วางเอาชายเป็นที่เพิ่ง คิดบ้างดีแล้วว่าอาย ยังที่ให้ ว่าได้ เมีย พี่เลวตา พี่เลวตา เหตุจังใดจะมาถิ่มมาป่าดีล่าบดีเด็กจังสี่เจ้าค่ะ สีตกข้าเสด็จพี่สีขอ
อยู่ตรงนี้นะนางสน เธอคิดได้คิดดียังไงถึงใส่ร้ายอีเนียงฮะ อีเนียงมันเป็นคนดีมันเป็นน้องสาวของไอ้เหิมแต่เธอคิดได้ยังไง